えば小さなつぼみ、ずっと抱きしめてたその色を見つけて始まる予感が花開いていくんだ。まだ出会ってない夢がまた扉叩くから。
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง anime บอล TV นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครซากุระโกะนะครับผม เป็นอีกหนึ่งตัวละคร must have อีกหนึ่งตัวละครที่ตีบอสเกเกโกเลียสหรือว่าบอสกามูล่ามาดู skill ซากุระโกะจะมาตำแหน่ง striker อ่าเป็นแนวตัว support อ่าเป็นเป็น support โจมตีสีแดงเกาะเหลืองนะครับผม สถานที่นะครับในเมืองสีสีแดงในคารการแจ้งสีเขียวในคารสีเหลืองครับ เหมือนกับมารีไอดอนนะครับ อืม โอเค ก็จะมีกิฟต์ อ่า ก็จะมีถุงมือ กิฟต์นานาฬิกานะครับผม สกอ่ะ มาดู skill กันบ้างครับซากุระโกะครับ skill E ครับ ค่า cost สามถ้าเกิดเรากดใช้นะครับ จะเพิ่ม buff คิให้กับให้กับ special ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่า จะเพิ่มคีแล้วเพิ่ม cri rate ด้วยนะครับ อ่า cri rate สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค จะ จะ อาจจะทำการ buff เพิ่มค่าคีให้กับ special ทั้งหมดนะครับผม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ skill ต่อมาครับ เพิ่ม buff พลังโจมตี อ่า ทุกๆ สามสิบห้า วิจะเพิ่ม buff พลังโจมตี สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นก็จะเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือ จะเพิ่ม Attack Speed นะครับผม สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ อยู่นาน ยี่สิบห้า วินาที แล้วก็เพิ่ม เพิ่มพลังโจมตีนะครับผม skill ต่อมาครับ เพิ่มค่าคีเพิ่มค่าคีให้กับฝ่ายเราทั้งหมดที่เป็นโจมตีแดงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ skill ซากุระโกะนะครับผม อ่า ต่อมาครับ ถ้าเราปลดปืนสอง จะทำการ เอ่อ เพิ่มระยะเวลา buff หนึ่งพันเก้าร้อย หน่วยเลยนะครับผม ก็ประมาณ อันนี้ สิบสอง วิใช่ไหม ก็ ก็จะประมาณ สิบห้า วิ อ่า เพิ่ม อ่า ก็ไม่มีอะไรมาก การแจ้งระดับ เอส เอส ครับ อืม อ่า สำหรับซากุระโกะไอดอลมันมีงาน มันมีงานอะไรให้ทำบ้างครับ ซากุระโกะไอดอลนะครับ มีการใช้งานก็เยอะนะครับผม ถ้าคาร์บอสกามูล่ามาเนี่ย ก็ ก็ ก็จะใช้ลงกามูล่าก็ได้ เกโกเลียสก็ดีนะครับผม อืม โอเค ก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ เดี๋ยวส่วนมินิไอดอลเดี๋ยวผมค่อยรีวิวที ผมค่อยๆแบ่งที ทีละตัวทีละตัวไปนะครับผม อ่า มาให้คะแนนตัวนี้ก่อนนะครับ เออ ผมลืมให้คะแนนมารีไปเลยนะครับ ขอโทษ มารีนะครับผม ผมต้องขอโทษย้อนหลังเลยเลยนะว่าคลิปมารีคลิปนั้นผมลืมให้คะแนนมารีไอดอลไปเลยครับ อืม มารีไอดอลนะครับ ผมความน่าเปิดนะครับ ผมให้อยู่ประมาณ แปดจุดห้า อ่า แปดจุดห้า การใช้งานก็ยังไม่ได้ใช้เยอะมากครับ ถ้าบอสกามูล่ามาก็ประมาณก็เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มไป เพิ่มไปประมาณ เก้าจุดห้า ได้เลย ใช้แทนน้องโคโคน่าได้เลย ส่วนซากุระโกะเนี่ยก็จะเป็นตัว buff ให้กับ special เนาะ การใช้งานใช้บอสกามูล่านะครับ อยู่ที่คะแนน เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม เจ็ดจุดหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่ามันเป็นตู้ limited ก็จะประมาณนี้ การใช้งานก็น้อยครับ อืม ใช้แค่บอสกามูล่าเท่านั้น โอเค ก็จะประมาณนี้แหละครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปรีวิวอย่างนี้ อ่า หาข้อมูลอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมีคลิป พี วี ให้นะครับ โอเคครับ skill นะ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
この歌声、皆様に届いておりますか？
ならを決めたことは決してあなたのためじゃない。不安に揺れるキャンドル、悲しかったから友達っていうルールはとても難しいゲームね。もう二度と二人のことを邪魔したりしない。